สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ ก็มาสู่คลิปนัดชิงประจำสัปดาห์นะครับ วันที่ 28 เดือนมีนาคมนะครับ ก็เจ้าของร้านไม่ได้ชิงนะครับ รอบนี้ <laughs> เปลี่ยน deck แล้วตกรอบไปนะครับ ไม่ได้ชิงนะครับ
บอมซันแล้วก็
เป็นการเจอกันระหว่างแดงเขียวนะครับคือ โครงของสปิริตนะครับ กับแดงเขียวบัมซันอัลติเมทนะครับ โดยที่ฝั่งของสปิริตเริ่มก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแดงเขียวโรเซนเบิร์กนะครับ โรเซนเบิร์ก ฝั่งขวานี่คือ starter deck บอสเลยนะครับ ลงมานะครับ เลือกระเบิดหรือ call boost ก็ได้นะครับ อ้าว เลือกระเบิดนะครับ โอ้เกมเร็วเลยนะครับ ลงมาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ตีเลย
โอ้
เอวิฟนะครับ call boost ชั้นดีนะครับตัวนี้
การ
ก็เท่าที่เจ้าของร้านได้วิเคราะห์แล้วนะครับ แล้วก็การได้เจอมาก็ต้องบอกว่า starter deck ของมัมซันนี้ถือว่าอร่อยเหาะมากๆนะครับ คุ้มจริงๆ เหมือนก็แสกเลยนะครับ คือซื้อ1กล่องสามารถเล่นในตัวมันได้เลยนะครับ ซื้อ2กล่องนี่คือฟูๆกันเลยนะครับ
ไม่เปิดด้วยนะครับ
โอ้ยฝั่งของ แดงเขียวฝั่งซ้ายก็แห่เหมือนกันนะครับ
อุ้ยอมคอแล้ว
สำหรับใครที่ว่ารอสีเขียวนะครับ เอาแจ้งข่าวดีสำหรับสีเขียวนะครับ ปีไก่นะครับ
ไอ้มานี่มา
ปีระกาตอนนี้นักกษัตริย์มีจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน PB Card Game นะครับ มีจำหน่ายแล้วนะครับ3ใบ80 บาท ก็สามารถมาหาซื้อกันได้นะครับ
โอ้มาขอพูด
ลงเน็กซัสนะครับ พระพุทธรูป โอ้โห
ตี
ไอ้นี่คือสายกาวหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆพวกเน็กซัส พวกอะไรพวกนี้ก็ใส่ได้ครับ เอาไว้ดักเกมพวกสปิริตได้นะครับ ไม่ได้ว่าผิดอะไร แค่ว่า บัมซันเนี่ยตัวโครมมันแทบจะไม่มีสปิริตเลยนะครับ
ไม่ใช่
คือแทบไม่มีสปิริตเลยครับ มีแต่เบฟดาบเอาไว้เบฟกับอัลติเมทคือมีครับ
ใหญ่สุด69เลย69อันนี้
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ากลัว
ขอให้ร้อยหนึ่ง
ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ นี่คือทางร้านยังจำกัด BS 35 นะครับ บัมซันยังทำหลูมไม่ได้นะครับ
เอา
ซิลแล้วจะเป็น
เดี๋ยวเรามาดูก่อน อีกฝั่งลงเซมูเลียสนะครับ โอ้ยตัวโปรโมนะครับ
ได้แค่ซิลกับคอบูเฉยๆนะ
เซมูเลียสสีเขียวนะครับ
ไม่ถ้าเกิดซิลอาจจะคอบูได้
จะตีเพื่อซิลเลยหรือเปล่าต้องรอดูกันนะครับ โอ้แล้วซิลเลย
ยับว่ะ
แล้วก็ตัวนี้คอบูด้วยนะครับ
แพ้บ้าง
คอวุธด้วย
ชนะมาได้ก็แพ้ได้
โอ้ ultimate เซเลบีนะครับ
ทีนี้
ถ้ามี ultimate สีเขียวอยู่นะครับก็สามารถโดดลงมาได้ฟรีนะขอแค่คอใน trash มี5นะครับ
ไม่ฮิต
โอกาสไม่โดนปรับนอนนะครับ โอ้โห ตัวนี้ก็เป็น ตัวที่ว่า reprint มานะครับคนละ art กันนะครับอยู่ในกล่องบัมซันเหมือนกันนะครับ ถึงบอกว่าเป็น starter deck ที่ดีบ้างนะครับอร่อยห่อไปเลย
โอ้ยลุยเลยครับ
เบลล่าตีนะครับไม่สนเหมือนกันครับไม่ฮิตเมื่อกี้ก็แห่เลยครับไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนปรับนอนกัน ฝั่งซ้ายคงคิดว่าคงไม่มีโอกาสนี้แล้วก็แห่เลยครับ
เมื่อตีเลย จั่วจั่ว
เปิดมาเอาจัวนะครับ
รับ
หลับไหล
ไม่แตะไม่แตะ งัดเขียว
โอ้แล้วลุกนะครับ
โอ้ยทีทั้งยืน
โอ้ไม่มีการนี่แพ้เลย โอ้โห limited barrier
โอเคก็ไม่รับ damage โอ้โหย
โอ้โหกาบปิดเลยนะครับ
เกือบไปเกือบไป
กาบปิดเลยนะครับถือว่าวัดใจได้ถูกต้องนะครับแต่ว่าโอ้โหฝั่งขวา มี limited barrier นะครับ
คอ 2ไล5นะครับเริ่มจากการซีไลสีนะจากการ
ต้องหาใน ของเก่านะครับ limited barrier
ลดสอง
ไม่ได้ reprint มาในกล่องบัมซันนะครับ เอาแล้วมาแล้วนะครับบัมซัน โอ้ โซไดนี่คือเธอหน้าห้ามลงสปริตนะครับแล้วก็ล้างบอร์ดด้วยนะครับ ล้างบอร์ดสปริตอีกฝ่าย
เดี๋ยว อ่า
โอ้โห
เอาลงสามสาม
งานหนักแล้วครับถ้าเป็นเดนสปิริตนะครับงานหนักแล้วครับ
ไม่ชนะวันละ อ่า
แล้วก็ลงในซับอีกใบ
ตีครับโซได้ ระเบิด
โซไดเลยครับ
ไปต่อ
โอ้โหตามคาดนะครับลงมาโซไดแล้วก็พันหนึ่งการลงสปิริตเลยนะครับ โอ้ทีนี้แห่เลยครับไม่กลัวแล้วบ่อโล่งแบบนี้
ได้นะ แต่ว่าเป็น standard นะ
โอ้โห
ดูอาจจะเลยดูอีกทีว่ามี deck อะไรน้องมี deck อะไรอะ Aqua Force เหรอ
แต่ยังมีวิธีนะครับต้องยื้อให้ได้อีก turn นึงนะครับ
สับปีสิ
มีวิธีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ มาบาสตาเบวูฟนะครับลงเบมานี่ถือว่าลงได้นะครับ
ลงเบมาแต่ก็
ไม่ได้สปิริตนะครับตอนลงมาเป็นเบรฟนะครับ
อย่างไรแล้ว
ตอนนี้ เดี๋ยวเราบอกนิดนึงนะครับว่า ฝั่งซ้ายน่ะมีนักกษัตริย์ม้านะครับที่ว่าพร้อมปิดเขาลงหมาป่าสาตาเบวูมาเป็นเบรฟเนี่ยเพื่อที่ขอแค่ได้สั่งกันแล้วก็โยนเบิร์ดวอลหยุดนะครับคือก็ขอแค่นั้นครับอย่าโดนทำลายอะไรก็พอ
อื
โอ้โหแล้วลงมาทำลายยิงด้วยนะครับ
ม
ระเบิดระเบิด
โอ้อย่างนี้ลำบากแล้วครับเพราะว่าการจะปิดด้วยม้านะครับถ้าเกิดลงอย่างนี้ก็เบิร์ดวอลโยนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
โอ้
แล้วก็ชนะไปนะครับบัมซันนะครับ ขอบคุณน้องๆมากๆครับที่ดูมาถึงณจุดนี้ครับสวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย